สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง Encapsulation ด้วยวิธีการ Interfacial polymerization ซึ่งหัวข้อที่เราจะพูดถึงมีการ Introduction of Interfacial polymerization การเตรียม Polyurethane Urea Nanocapsule การเตรียม Big Aromatic Polyamide Membrane การเตรียม Thin Film Composite Nanofiltration Membrane แล้วก็การเตรียม Silica Fluoro Polyamide Nanofiltration Membrane โดย Interfacial polymerization คือการที่เรานำโมโนเมอร์ไปวางไว้อยู่บน droplet หรือว่าบน particle และทำให้เกิดโพลิเมอร์ด้วยวิธีการ polymerization ซึ่งโดยปกติแล้วเราจะใช้โมโนเมอร์และใช้ isocyanate multifunctional และ acid chloride multifunctional เข้าไปด้วย โดยโมโนเมอร์ multifunctional จะละลายไปอยู่ในของเหลว และกระจายอยู่ภายในของเหลวด้วยสารที่ทำให้เกิดการกระจาย เราจะใส่ co-reactant ลงไปด้วยในสารละลายนั้น จากนั้นจะเกิดการ polymerization บนผิวของ particle ขึ้น และทำให้เกิดเป็นแคปซูลขึ้น ในภาพนี้จะเห็นว่าสไตรีนจะไปเกาะอยู่ล้อมรอบบนหยดของของเหลว จากนั้นจะเกิดการเปลี่ยนกลายเป็นโพลีสไตรีนขึ้น การเตรียมโพลียูรีเทนยูเรียนาโนแคปซูล สารที่เราจะใช้คือไซโคลเฮกเซน เฮกเซนเดเคน หรือว่า เอช ดี หนึ่งหกเฮกเซนีไดออล เอช ดี โอ เอช ไอโซโพรพานอล ดิโซไซยาเนต ไอ พี ดี ไอ แล้วก็โซเดียมดูดีไซซัลเฟต เอส ดี เอส เราจะเอา เอส ดี เอส ผสมกับ Deionized Water และไซโคลเฮกเซนบวก ไอ พี ดี ไอ แล้วก็บวกเฮกเซนเดเคนในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง นำมาผสมกันด้วย Magnetic Stir ที่ ห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม เป็นเวลา ห้า นาที จากนั้นเราจะทำเข้าเครื่อง Ultra Sonifying ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ โดยเราจะนำน้ำแล้วก็ หนึ่งหก เฮกเซนไดออล มาผสม โดยสารที่นำผสมภายหลังคือน้ำและ หนึ่งหก เฮกเซนไดออล นี่คือสารที่เป็น core ส่วนสารข้างบนคือสารที่ทำเป็น shell โดยการที่นำมาใส่ในเครื่องนี้จะทำให้เกิด การ polymerization บนผิวของ หนึ่งหก เฮกเซนไดออล จากนั้นเราทำการเพิ่มอุณหภูมิไปที่ สี่สิบ หรือ หกสิบ องศา และนำเข้าไปที่ Magnetic Stir ที่มีความเร็วรอบ สามร้อย รอบต่อนาที เป็นเวลา สี่ถึงหก ชั่วโมง และทำการ reduce temperature ลงไปที่อุณหภูมิห้อง เราจะได้ polyurethane urea nano capsule ขึ้นมา จากนั้นตัวอย่างที่ สอง ในการเตรียมคือเตรียม Thick Aromatic Polyamide Membrane โดยสารที่เราจะใช้คือ Polyamide Membrane Porous Polysulfone Membrane N N Dimethyl Formamide หนึ่งสาม Phenylene Diamine Dimethyl Chloride โซเดียมคลอไรด์ แล้วก็ N-hexane โดยเราจะเริ่มจาก polysulfone มาผสมกับ สองเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม พี ดี ในน้ำที่ สิบห้า เป็นเวลา สิบห้า นาที เราจะกำจัดสารส่วนเกินของสารละลาย พี ดี P เอ็ม พี ดี นะครับ จากนั้นเราจะได้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ ที เอ็ม ซี ในเฮกเซนลงไปใส่ลงไปในสารข้างต้น เป็นเวลา สิบ นาที จะทำให้เกิดการ polymerization ขึ้นบนผิวของ polysulfone จากนั้นเราจะ reduce สาร ที เอ็ม ซี ที่เกินมา นำไปล้างใน Milliq Water เพื่อกำจัด เอ็ม พี ดี ที่เกินออกมา เราจะได้ Aromatic Polyamide Membrane ขึ้น โดยจากภาพเราจะเห็นว่า Polyamide Membrane คือด้านบน ส่วนข้างล่างคือ Polysulfone เป็น support นะครับ ต่อมาเราจะเตรียม Thin Film Composite Nanofiltration Membrane โดยสารที่เราจะใช้คือ สามห้า Diamino Benzoic Acid หนึ่ง Formal Piperazine Dimethyl Chloride Polyether Sulfone Ultrafiltration ยู เอฟ Membrane นะครับ โดยเราจะเอา สามห้า Diamino Benzoic Acid กับ Formic Acid มาผสมกันด้วยเครื่อง Magnetic Stirring ที่ หนึ่งร้อย องศา C เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง จากนั้นเราจะทำการ remove formic acid ที่เหลือ เราจะได้เป็น diformyl protected compound ซึ่งเราจะไปผสมกับ N N dimethyl formamyl ดี เอ็ม เอฟ กับ Tetrahydrofuranate ที เอช เอฟ Solvent นะครับ ที่ หกสิบ องศาเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเราจะทำการลดอุณหภูมิและล้างด้วย ที เอช เอฟ เราจะได้เป็น Triformyl Protected Compound ซึ่งเราจะเอาสารนั้นมาทำปฏิกิริยาต่อกับ Methanol Hydroxylic Acid และทำการล้างด้วย ที เอช เอฟ และทำให้แห้ง จะได้เป็น สามห้า ดี เอ บี พี Hydrochloride Salt นะครับ และทำการล้างด้วยน้ำ และ evaporate ด้วย Anhydrous Ethanol จะได้เป็น สามห้า ดี เอ บี พี ซึ่งวิธีการนี้เราจะทำให้ได้เป็น shell หลายของ composite composite คือมีหลายสารอยู่ใน shell นะครับ ต่อไปเราจะทำการเตรียม ซิลิก้าฟลูออโรโพลีเอไมด์ nanofiltration membrane โดยสารที่เราจะนำมาใช้คือ โพลีอีเทอร์ซัลโฟน พี อี เอส Ultrafiltration ยู เอฟ Membrane Trimethyl Chloride ที เอ็ม ซี แล้วก็ สองสอง บิส หนึ่ง ไฮดรอกซิล หนึ่ง ไตรฟลูออโรเมทิล สองสอง ไตรฟลูออโรเอทิล สี่สี่ เมทิลีนไดอะนิลีน หรือว่า บี เอช ที ที เอ็ม นะครับ แล้วก็ซิลิก้าโซล โดยเราจะเอา พี อี เอส ยู เอฟ Membrane มาจุ่มอยู่ลงใน บี เอช ที ที เอ็ม บวกซิลิก้าบวก ดี ไอ Water เป็นเวลา ห้า นาทีที่อุณหภูมิห้อง เพื่อทำให้พื้นผิวนี้เปียกด้วยสารละลายนี้ หลังจากนั้นเราจะทำการใส่สารจุ่มสารลงไปใน ที เอ็ม ซี N-hexane ที่เป็นเวลา ห้าถึงหกสิบ นาที เอ้ย หกสิบ วินาที เพื่อทำให้เกิดการ polymerization บนผิวขึ้นของ membrane ของเรา จากนั้นเราทำการ heat ที่ หกสิบ องศาเป็นเวลาไม่กี่นาที และทำการล้างด้วย ดี ไอ Water เราจะได้ซิลิก้าฟลูออโรโพลีเอไมด์ nanofiltration membrane ขึ้น ตามที่เราต้องการ โดยมีสารข้างต้นเคลือบอยู่บนผิว นี่คือเว็บไซต์ที่สามารถนำไปดูข้อมูลเพิ่มเติม เผื่อใครต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ